Keytrue
สวัสดีชาว Gamer ทุกคนด้วยนะฮะ มาอยู่กับผม IceSeed Gamer นะ แล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกม 7 Days to Die นะครับผม 7 วันแห่งความตายนะฮะ yeah และตอนนี้นะครับผมก็ มาอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งนะครับ ซึ่งมีหีบ เก่าๆใบหนึ่งนะฮะ ซึ่งผมถ่ายไปแล้วตอนแรกๆอะรอบนึง แต่ว่าอยู่ดีก็โปรแกรมแฟลชมันไม่ยอมถ่ายให้ครับมันดับไปเลย แล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันดับ คือผมก็เลยเล่นไปเรื่อยๆครับ จนมารู้อีกทีว่า มันดับไปแล้ว <laughs> มันดับไปตั้งนานแล้ว ก็เลยไม่ได้อัดเลยฮะเซ็งเป็ดเลย คือผมเล่นถึงเนี่ย เอาเป็นว่านี่ part 2แล้วกัน <laughs> ตอนนี้เอาอาหารผมต้องการมากๆเลย เพราะว่า คือมันหิวมากครับ ดูดิ น้ำผมหมดแล้ว เลือดผมก็ดูดิ ตายแหละไม่ตายแหละ บอกเดียวเลยว่าต้องตายฮะ part นี้ไม่รอด ก็จะตายผมก็เอาของก่อน เอาของใส่ไว้ในนี้ก่อน มันใส่ไง เราต้องทำอย่างนี้เนี่ยนะ โห เป็นอะไรที่โคตรลำบากเลยฮะ โอเค จำไว้บ้านหลังนี้นะ อันนี้มันคืออะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมจะเอาของทุกอย่างใส่ไว้ในนี้ให้หมดเลยนะครับ เอาสิวะ ไม่รู้ว่าของพวกนี้มันทำอะไรได้นะ ก็จะเก็บไว้แล้วกัน ดีนี้ไว้ก่อน เอานี่ แล้วก็ปืน ขวดน้ำไปนู่นใช่ไหม อันนี้อะไรก็ไม่รู้ เก็บไว้ ซอมบี้นี่แบบ เคาะประตูหน้าบ้านผมเรียบร้อยแล้วฮะ พร้อมที่จะกระชากคอเสื้อผมแล้วเอา นั่นเนี่ยเรียบร้อยเลย ไปแล้ว โอเค พร้อมแล้ว เอาไงเดี๋ยวนะ ปิดแม่งแถวนี้แหละ <laughs> บ้านไหนมันวางรูปอย่างนี้ไว้ <laughs> โคตรลอกไปเลย วันนี้นะฮะ โอเค มีใครอยู่ไหม ไม่มีนะ ผมจะทำการ ออกไปข้างนอกแล้วก็ไปหาของกินนะครับ เอ้ย โอเค เที่ยงแล้วใช่ไหม มีหมาข้างในข้างนอกด้วยเหรอ ฟาก โอ้ โห นี่มันนรกชัดๆครับ มีโหยอย่างเยอะ <gasps> ว้าว fuck เอาไงดีฮะ ผมสามารถวิ่งออกไปได้เลยนะครับ แต่ว่า มันมีหมาอยู่ด้านนอก มันเห็นเราแล้ว ไปแล้วเด้อว้าว บ๊ายบายเพื่อน ขอให้พวกนายโชคดี เราจะอยู่บ้านหลังนี้ใช่ไหม ผมต้องหา รถสักคัน โอเค คือต้องแถวนี้ต้องหาน้ำหารถครับ เพราะว่า จะตายแล้ว โอเค ได้เสียมกากๆมาหนึ่งนะฮะสวัสดี เดี๋ยวพี่ก็ตบเขาให้นะฮะ คือมัน8 โมงเพิ่งเช้านะครับ มันก็เลยซอมบี้ก็เลยเดินช้าหน่อย โอเค ตราบใดที่เราไม่เจอหมานี่ ถือว่ารอดอยู่นะครับ นี่ผมต้องมองบ่อยๆเนี่ย ไอ้ ค่า frame rate เอ้ย ผมเจอ น่าจะเป็นแม่น้ำนะ เดี๋ยวไปดูก่อน คือผมมีกระป๋องน้ำอยู่ไหน เอามาปะวะ เอามาเนาะ ผมมีกระป๋องน้ำอยู่นะครับ เดี๋ยวเอาไปตักน้ำกัน ไม่รู้มันตักได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวจะลองดูนะฮะ ปับปับปับวิ่งไปวิ่งไป หลอดวิ่งเรายังได้อยู่นะครับ โอ้ โอเค ตรงนั้นเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตใช่ไหม มีน้ำปะเนี่ย โอ้โห เฮ้ย เจ๋งเจ๋ง มีนะฮะ พอมีอยู่ เนี่ย เบส กินน้ำแล้วฮะ ยังหิวอาหารอยู่ ผมไปหาข้าวกินก่อนนะฮะ ทุกคนอย่าลืมกินข้าวด้วยนะครับ นะ เป็นไง ห่วงผู้ชม เฮ้ย มันไปล่าแกะเว้ย เฮ้ย เอ้ย เอ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ฮะ อย่างน้อยตรงนี้ก็มีน้ำ แล้วก็มีไร่ข้าวโพดใช่ไหม ตรงนี้เป็นไงบ้าง มันล็อกครับ ตรงนี้ต้องใช้ จอบครับ ในการขุดมัน เอานี่ไปด้วย คือแบบว่า ถ้าไปตรงนั้นมันจะอันตรายฮะ ผมไม่กล้าไปอ่ะ แต่มันจำเป็นจริงๆ ผมอย่างน้อยแล้วก็เจอรถนะ ไอ้ผีตัวนี้ก็ช่างแม่งปล่อยมันไปฮะ เฮ้ย ได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่ เยี่ยม วู้ ได้แล้วฮะ ในนี้น่าจะมีของเยอะแยะมากมายนะครับ น่าจะนะ อะไรอ่ะ ทุบได้เหรอ ทุบด้วยความเร็วสูงสุดมับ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  ความเร็วสูงสุดนะฮะความเร็วสูงสุด ในของมันต้องมีอะไรบางอย่างอย่างแน่นอนสัมผัสที่6ผมบอกได้เลยว่าใช่ What the fuck อะไรอ่ะ อูเยส ของดีเฮ้ย ทำไมเหมือนได้ยินเสียงผึ้งอยู่ด้านบน อ๋อไฟ แคบดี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  ได้ ค้อนกับขวานนะฮะ อุ้ยตกใจ ไม่ได้มันอยู่ช่องนี้นี่หว่า ไอ้ใช่ปะ อุ้ยของสองทีนี่ล้าวแล้วฮะ เฮ้ยมันเข้ามาได้ไงวะ ทุบก่อนทุบก่อน เหนื่อยแล้วด้วยชิบหายแล้ว เฮ้ยได้อยู่ฮะได้อยู่ มีขวานโอเค ไม่มีของกินเลยเหรอ เห็นได้ชัดว่านี่มันวิกฤตชัดๆครับไม่มีของกินเลยฮะ ซูเปอร์มาร์เก็ตบ้านไผ่มันไม่มีของกินป้า บ้าเปล่า ไอเราก็ทำไม่เป็นไง โอเค มันมีแต่ถ้วยรางวัลกากๆครับ โอ้แล้วมันจะออกมาได้อยู่แล้วมันจะออกมาดูโลกกว้างแล้วฮะ โอ้ เมื่อกี้ถ้าผมมาช้านิดเดียวนี่ผมตายเลย ชิบหายแล้วเอาไงดีวะเนี่ยต้องทุบตัวนี้ให้ตายก่อนนะฮะ เอ้ยโอ้เยสสองทีตายอ่ะยังเทือนอ่ะ โอเคโอ้มันได้อะไรมาวะเนี่ยเฮ้ย ของมีประโยชน์มากเลยสัตว์ <laughs> จะบ้าตาย มันได้บล็อกกากอะไรมาก็ไม่รู้อะ โอเค อันนี้อะไรฮะอันนี้น้ำขอบคุณมาก โอ้ผมมีสะดุ้งเลยฮะ มันปีนได้ป่าวะ มันปีนไม่ได้นะฮะ อุ้ยเฮ้ยไม่เบาไม่เบา ทีเดียวตายโหยังโหด นี่เป็นอะไรที่สุดยอดมากฮะ เมื่อกี้ข้างล่างใช่ไหม มันเหมือนน้ำฮะอุ้ยอุ้ยซะเลยเฮ้ยมันเข้ามาได้ไงวะ ตับฟ้า คืออันนี้มัน ล็อกครับมันเข้าไม่ได้ ว้าวไปละ <laughs> เกือบตาย ลุ้นแทบตายนะฮะ ผมได้ยินเสียงเดินนะครับ เฮ้ยเยส โอเคผมต้องกลับไปที่เดิมก่อนนะครับ เพราะว่า อาจจะตายได้ถ้าอยู่แถวนี้ อย่างน้อยก็รู้ว่าตรงนี้ก็มีซูเปอร์มาร์เก็ตนะฮะ เราจะเอาไปเก็บของก่อน โอเค เฮ้ยหมาป่ะน่ะ หมาหรือหมู หมูป่ะน่าจะเป็นหมูนะฮะ คืออย่างแรกอย่างเดียวที่ผมไม่อยากจะเจอคือหมาครับผม มันโหดมาก นะ เอานี้ไปนี่แล้วกัน อันนี้เสียม เดี๋ยวกินน้ำก่อนนะฮะรู้สึกจะหิวน้ำแล้วหิวเร็วจังวะ โอเค แต่เรายังหิวน้ำอยู่ยังหิวอาหารอยู่นะครับ ไม่รู้ว่ากี่วันเราถึงจะตายนะหิวอาหารเนี่ยผมต้องหาไปเรื่อยๆแล้วจะเอาของพวกนี้ไปเก็บก่อนนะครับ มันสำคัญมาก บับปูบับปูบับปูมีใครทำอะไรข้าได้หรอกไอ้พวกกั้งเอ้ยไปไกลๆเลย โหน่ากลัวจริงๆฮะ บอกได้คำเดียวเลยว่าสยองขวัญนะครับ บ้านหลังนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ โอเค เราอยู่นี้ใช่ไหมบ้าน ผมก็จะเอาของออกมานะฮะเป็นพวกตรงเตียงนะฮะเราจะได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตีได้นะฮะ แต่จะเสียอย่างเดียวคือข้างบนเราจะไม่สามารถ เอาออกเอ้า what the fuck เอาแค่นี้ไปก่อนโอ้ โอเค <laughs> ขึ้นไปข้างบนครับ ว้ายแทบบ้าตายไปเก็บของก่อนนะฮะ ไม่รู้ว่าของมันจะไอ้นั่นหรือเปล่าแล้วก็เซฟหรือเปล่ายังไม่รู้นะครับ เนี่ยครับโอ้ซื้อเต็มเลย นี่มันอะไร แล้วก็นะมันเนี่ยอะไรอ่ะ มันคือเมล็ดอะไรสักอย่างครับ นี่ก็อะไรก็ไม่รู้เก็บไว้ก่อนนะฮะ เอ้ยอะไรอะกระจกเหรอ เฮ้ยเอามาใช้ดูสิ นะโอ้ยนี่มันโอ้โหน้ำเยอะเลยแหลมเป็ด เก็บของก่อนนะครับเราต้องทำแคมป์ไฟตรงนี้ด้วยเนี่ย ซึ่งมันหาจากไหนอะแคมป์ไฟ เดี๋ยวดูครับ inventory การ craft ครับ อันนี้เป็นการอะไร ทำ พวกเหล็กอะ พยาบาล ไอ้เจ้านี่อ๋อไอ้ย่านะหรือเปล่าที่เราเอามาเอากับขวดเนี่ยนะ What the fuck ผมอยากทำอาหารน่ะ ทำอาหาร มันจะมีแคมป์ไฟอยู่ครับผมไม่แน่ใจว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างแคมป์ไฟเนี่ย แคมป์ไฟ ใครมันเดินมาวะ แคมป์ไฟฮะอยู่ไหนครับ ไอ้เจ้านี่คืออะไรผมก็ยังไม่รู้นะฮะมันคืออะไรอ่ะ แปลกฮะ คือผมอ่านไม่ออกไง <laughs> มันต้องมีอะไรบางอย่างแถวนี้สินะ ก็เพลิงใช่เขาเพลิงได้ นี่ก็ใช้ได้ แคมป์ไฟมันอยู่ตรงไหนครับใครรู้บ้างแคมป์ไฟอยู่ไหนวะ โอ้ fuck โอเคไม่เป็นไรอันนี้คืออะไรครับ มันเหมือนกรงเหล็กนี่ว่าหูยังเจม จุดๆแจมนะไม่ใช่เจม กระดาษเอากรงเหล็กไปโอเคกรงเหล็ก เดี๋ยวเราต้องใช้ครับกรงเหล็กเนี่ย คือตอนนี้เอาของทุกอย่างครับยัดเข้าไปในนี้ก่อน ชอบไปเลยเอาไปเลยยัดเข้าไปเยี่ยม เหลือแต่พวกนงน้ำเอาไว้ขวานก็ยัดเข้าไปครับเดี๋ยวได้ใช้ อันนี้ก็อันนี้ต้องการนะอันนี้ตะปูใช่ไหม โอเคหินถ้วยรางวัลมาทำไมวะ กระสุนครับเดี๋ยวได้ใช้ครับ โอเคเดี๋ยวลงไปข้างล่างกันไปหาของกินกัน <laughs> หาจากหมู่บ้านในแม่ง เราต้องย่องนะย่องไป อะไรเอ้ยอะไรอ่ะ อ๋อมันเป็นตู้ เขาเรียกว่าตู้กระจกค้นจากโถส้วมได้ปะ <laughs> ค้นมานี่มาเป็นก้อนเลย ไม่ใช่อาหารนะคลี่ ไอ้ยา มีบ้านอยู่หลังนึง บ้านหลังนี้เรายังไม่เคยเข้านะเดี๋ยวเราต้องเข้า ผีเยอะชิบหาย โอ้ โห เยอะเยอะอยู่เยอะอยู่ ทุบด้วย hammer ทุบด้วยค้อนทุบด้วยค้อนหัวแตกโอ้โหยังโหด นี่แหละอุ้ย เอ้า what the โอ้โอเคฮะ เกิดแล้วอยู่ที่เดิมเลยฮะอยู่บนเตียงนะครับพอทุกอย่างครบ นี่นะครับคือจุดเริ่มต้นของเรา <laughs> เรามีบ้านอยู่เว้ยบอกเลยโอเคฮะผมวางใจครับ คือตอนนี้มั่นคงสุดๆคือมั่นใจว่าเราต้องรอด 100% นะครับอุ้ยจงเป็นไอ้เจ้านี่ คือผมตายตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวผมไปเอาของก่อน นี่กระเป๋า ศพหายไปไหนไม่รู้โดนซอมบี้แดกไปแล้วมั้ง โอ้โหเต็มเลย เอาจะไปโอ้ เสียงอะไรวะ ขอจัดการตรงนี้ก่อนนะฮะ นี่แน่ นี่แน่เป็นไงเล่า อย่านะเว้ยอย่านะเว้ย เรากด R ก็ได้นี่หว่า <laughs> กระเป๋าหายหมดเลย โอเค ตอนนี้ครับเรามีที่พักแล้วนะฮะโอ้โหสบายใจมาก คือทุกอย่างมัน perfect สุดๆนะครับ ในช่วงนี้เลย เราก็จะเอาของมาใส่ตรงนี้นะครับ ชุดมีชุดนะแล้วก็รองเท้า หมวกน่ารักนะ <laughs> รู้สึกดีเป็นบ้า บ้านหลังนี้ครับเป็นบ้านหลังต่อไปที่ผมจะเข้าไปข้างในนะครับซึ่งอาจจะมีซอมบี้อยู่ข้างในก็ได้นะฮะ ทุบด้วยความเร็วสูงสุดนี่ ใช้ hammer ได้ปะวะใช้ขวานได้ปะ อย่านะ โอ้โหเร็วโคตร ไม่ได้ฮะ อ้าวมีศพ Hellman อยู่ เซลแมน รู้สึกว่าจะมี ผมลืมตั้งเวลานะฮะแป๊บหนึ่งโอเค รู้สึกว่าซอมบี้จะมีซอมบี้อยู่ในนี้หรือเปล่า โหอย่างเยอะอะ อือหืออือหืออือหือ อยู่ตรงนั้นแหละเพื่อนหลับไปฮ่าฮ่า อุ้ยยา ในนี้มีอะไรครับมาดูกัน ไม่มีใช่ไหม เก็บเตียงเก็บโซฟาให้หมดครับ โซฟาเป็นสิ่งที่สำคัญ สำคัญมากครับ นี่เป็นครัวใช่ไหมเดี๋ยวได้เข้าไปแน่เรามีของทุกอย่างเยอะ พี่รวยบอกให้ โอเค ตรงนี้พวกซอมบี้จะมาไม่ได้นะ ใช้นี่แล้วกัน อุ้ย อย่างเร็วอ่ะดูดิ เร็วมากครับ อันนี้มีอะไรอะไรวะนะ เหมือนจะเป็นอะไรบางอย่างครับเป็นน่าจะเป็นยาหรือเปล่า ผมขอกั้นทางไว้ก่อน อึ๊บ อึ๊บโอเค วางใจครับ หาอาหารอย่างเดียวตอนนี้ ระบบครัวระบบคราฟยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยตอนเนี้ย คือตันแล้วฮะ ตันสุดๆในโถส้วมมีอะไรไหมเอ้ยมีบันไดชั้น2ด้วยเหรอวะโอ้โหสุดยอด นี่มันมีกระเป๋าด้วยฮะ มีชุดเกราะครับไอ้โม่งก็มีเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้โม่งนี่ทำอะไรได้ฮะ เอามาใส่ อ๋อดูดีขึ้นดูดีขึ้น นี่เป็นชุดเกราะนะฮะมันเป็นเสื้อกล้ามมากกว่า นี่ต้องมีปืนหรือเปล่า เฮ้ยมีปลากระป๋องใช้ได้ กับไม้กากๆนะฮะ เราจะเก็บไว้ตรงนี้โอเค โอเคฮะถือว่าดูดีมากครับบ้านหลังนี้ มาไม่เสียเปล่าจริงๆ ไปบ้านหลังต่อไปดีกว่าเอ้ยมีตู้เย็นดีกว่า ไอ้จ้าตู้เย็นมีน้ำนะฮะ โอเคมีอะไรไหมไม่มีนะ อันนี้เป็นแอร์ใช่ไหม ในนี้ต้องมีอะไรแน่เลยมันคนยากซะเหลือเกิน ขอบคุณไอ้สัตว์ <laughs> อันนั้นบ้านเรานะฮะ จำไว้จำไว้ เรายังทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ ผมยังไม่พร้อมนะฮะเดี๋ยวกันมีมาปะ โอเค เฮ้ยทำแปลกเว้ยทำไมมันมีน้อยจัง ดูดิครับ เฉาะแป๊บเดียว แป๊บเดียวนี่ได้หมดเลยฮะ นี่น่าจะเป็นโรงรถ โรงเก็บของนะฮะ เฮ้ยกระเป๋าเว้ย ขอบคุณมาก นี่มันอะไรวะน่ะ มียางด้วยนะฮะ เอายางไปได้ไหมไม่ได้ ปกติทุบแล้วมันต้องมี อะไรกระเด็นออกมาไม่ใช่เหรอทำไมนี้มันไม่มี ช่างมันนะ มันต้องมีการพลิกล็อกบ้างเลยนะ พลิกล็อกไม่ได้เหรอวะ เสียดายนะเนี่ย ว่าเยอะเว้ย ผมไม่อยากทำลายไง มันเสียดาย <laughs> ไม่เป็นไร แถวนี้คือเหมือนสวนหลังบ้านเราน่ะ คิดซะเป็นอย่างนั้นแล้วกัน โอ้ ไม่ได้วะ ทุบไม้ครับ ทุบไม้ครับ เปลืองนิดหน่อยแต่ก็ทุบไปก่อนนะฮะ โอเค มีอะไรไหม มันต้องมีอาหารนั่นสักหน่อย อุ้ยกระเป๋า ว้าว โอ้โห อะไรวะนะ มันเป็นอุปกรณ์ ประกอบปืนนะฮะ มี ปลากระแป๋งป่ะ อันนี้ทำเป็นกระดาษได้ใช่ไหม กดแม่งให้หมดครับ นี่มัน Minecraft ชัดๆ บอกเลย <laughs> Minecraft ปะเนี่ย โอเค ได้นี่มา ในนี้มีอะไรบ้าง โหใครมันช่างเอาไป ขอบคุณมาก เยอะมากเลยของ โอ้เจ๋ง เฮ้ยเจ้า เฮ้ย ออกไป ออกไป เออ รู้ตัวบ้างไผ่เป็นไผ่โถโหถ้าไม่มีนี่ผมตายเลยเนี่ย <laughs> ยังดียังดีโอ้เย็ด ของเยอะจุย เอาไม่ได้ด้วยอ่ะ ไม่ดีอ่ะ ไม้สติ๊กทิ้งไปไหม อันนี้อะไร ช่างมันนะค่อยหาใหม่ก็ได้ ผมกลัวตอนนี้ก็คือผมได้ยินเสียงซอมบี้เต็มเลย อู้นี่แหละที่ผมต้องการ มันมีเสียงซอมบี้ใกล้ๆอยู่วะ นี่กูคิดไปเองหรือเปล่า เฮ้ย เสียงซอมบี้เยอะไปไหมอะ เก้าอี้มา ไปก่อนนะฮะ รู้สึกเสียงซอมบี้จะเยอะมากเลย ขอมาใส่กัน โอเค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  เอาจริงๆด้วยฮะ Hey, what's up guys? Yeah, bitch. ศพหมาหายไปแล้ว โอ้ โห นัดเดียวเดี๋ยวก็จอดฮะ ตัวนี้มันดับของด้วยวะเนี่ย เดี๋ยวเราไปจากบ้านหลังนี้ดีกว่า เต็มเลย ขอไปเก็บของกันนะครับ เยอะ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 อยู่เยอะอยู่ อันนี้ไม่ใช่บ้านเราใช่ไหม บ้านเราอยู่หลังนี่ นี่เป็นบ้านในตำนานนะฮะ สำหรับคนเทพเท่านั้น เดี๋ยวค่อยมาปรับปรุงบ้านอีกทีหนึ่ง ซอมบี้เยอะใช่ไหม พี่จะเอาเตียงนี่แหละ เอาโซฟานี่แหละ มากันเอาไว้ โคตรคุ้มค่า เออเจ๋ง สุดค่อย เอ้านี่ยังไม่ค้นอีกเหรอ ได้ผ้ากากๆมาเนี่ยนะ รู้สึกว่าข้างในผมยังไม่ได้ทุบเข้าไปเลยนะ เดี๋ยวได้เจอกันแน่ฮะ โอเคไม่ใช่นี้ โอเคฮะ คือระบบครับของผมยังไม่รู้อะไรมากเลยครับ คือไม่รู้อะไรเลยมากกว่า ว่ามงไม้มันเอามายังไงนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ก็มีของเยอะละ เอาของใส่ยังไงอะ เก้าอี้เหรอ เก้าอี้วางไว้ได้ไหม ตอนนี้เก็บทุกอย่างที่ขวางหน้า <laughs> ไม่รู้มันใช้ยังไงบ้าง เก็บไว้ก่อน โอเค ก็มีประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวผมไปหาวิธีการคราฟอีกทีแล้วกัน แล้วก็วิธีการหาของด้วยนะฮะ โอเค คลิปนี้คงขอตัวลาไปก่อนนะ ส่วนคลิปหน้าจะเจอเกมอะไรก็มาติดตามชมได้เลย โอเค บ๊ายบาย วู้ฮู้ เย้ ไม่มีเสียงแล้วเนี่ย